สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลิม MaDee Channel กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟเวอร์สายฟรีเซิร์ฟเวอร์ห้าแปดเก้าแล้ววันนี้เราก็อยู่กับผมวันที่สองร้อยแล้วนะครับผมยาฮู คือเราเดินทางมาเข้าสู่วันที่สองร้อยในเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วนะครับบอกได้เลยว่า โคตรยาวนานอ่ะที่ผมเล่น ไอ ดี นี้มาโอ้โห มีใครเล่น ไอ ดี ตัวเองถึงวันที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะก็คือถ้าวิธีง่ายๆเลยก็คือเอาเซิร์ฟเวอร์ที่ตัวเองเล่น ไปลบกับเซิร์ฟเวอร์ล่าสุดนะครับของผมมันได้ประมาณยี่สิบแปดมั้งถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ไปคูณเจ็ดครับวิธีการหาว่าเราเล่นไปแล้วกี่วันใครที่เล่นมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้มา วันนี้ผมก็จะมีสิทธิพิเศษไปตีคนในเซิร์ฟเวอร์แล้วกัน ผมจะไล่ตีตั้งแต่ top ยี่สิบ ไม่เอาเอา top สิบ สิบห้าแล้วกันเอาแค่สิบห้าก็พอเดี๋ยวมันจะยาวจนเกินไปมาคนแรกเลยครับ อิน เอ็น ยู เอ็น ยู อื้อหือมีโกเคสึมีในส่วนของเกวินกระบองเหล็กแล้วก็เจนอสตามด้วยคิงและคออัศวินจักรกล อันนี้คือ top เซิร์ฟของเซิร์ฟเวอร์ผมนะเออ พลังเอ่อห้าสิบล้านป่ะห้าสิบหรือห้าสิบหกน่าจะเกือบหกสิบล้านแล้วแหละเออไม่ได้ดูเมื่อกี้แต่ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะเปิดก่อนแต่เหมือนว่าจะได้ปูดหรือเปล่าแล้วม้าเหล็กจู่โจมไล่ไปในจังหวะนี้แล้วเจนอสขึ้นซัดเข้าที่เบ้าตายหนึ่งรอบปึ้งเข้าให้ หกแสน damage คิง buff มาโหนี่นี่ตดหรือ damage เนี่ยคือกักคือกักคือกักแล้วม้าเหล็กจู่โจมมาอีกหนึ่งล้านเก้าแสน damage แล้วโอ้โห อะไรวะนะ อะไรระเบิดเมื่อกี้ยี่สิบล้านเลยเหรอ <laughs> แล้วเจนอสเขาซัดคืนกลับมาด้วย buff โอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบแปดล้าน แล้วกระบองเหล็กหวดไปอีกยี่สิบสองล้านครับ อันนี้เจนอสขึ้นได้ buff ของคิงทำไมมันแรงยังงี้ <laughs> แล้วฝั่งเขาฝั่งผมก็ระเบิดกันไปนะแต่เอาง่ายๆก็คือดูจากรูปเกมแล้วผมแพ้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจนอสผมซัดคืนกลับไปอีกอืม ยี่สิบสี่ล้าน damage เออไม่สะกิดเลยมั้งนะแล้วกระบองเหล็กเขาหวดมาอีกหนึ่งทีอ๋อตาย มา โอเคซื้อปัง โคตรแรงเลย buff แดงของจริงเนี่ยโอ้โหตามสภาพครับลำดับแรกเราเจอไปแล้วแพ้ ต่อมาครับคนที่สองเลยจะเป็นในส่วนของเอิร์ธแสงนะโอ้โหเอิร์ธเอ็กแสง โอเคคนที่สองมาในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะอันนี้เดี๋ยวเราไล่ตีจนถึงลำดับที่สิบห้าเลยแล้วกันดูว่าผมจะชนะกี่คนหรือไม่ชนะเลย โอ้ยหาความรักความเมตตาแล้วโกเคสึอีกแล้ว โกเคสึของแน่นเอียดอย่างนี้เรียบร้อยแน่ๆ นี่กาสานาย ต้องมาดูนะครับว่า passive สองหรือเปล่าอย่าบอกนะว่า passive สอง ซัดไปดูดิตอนเละเจนอสระเบิดเนี่ยรู้แน่นอนนั่นไงโล่ขึ้นเต็มไปหมดเดี๋ยวดูก่อนเผื่ออาจจะเป็นโล่ของตัวละครหรือเปล่าเออ แต่ถ้า ซัดไปแล้วยังไม่ตายเนี่ยก็คือโล่ของโกเคสึนะน่าจะเป็น part สองหรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ดูก่อนเฮ้ย ไม่แน่อาจจะเป็นแค่ part หนึ่งนะแต่ดังไดคิโอลูดมาแล้วแล้วหายไปถึงสามตัวละครจังหวะนี้เกวินเตะซ้ำเข้ามาที่แถวบนนะครับโอ้โหติดบทขยี้ไปถึงหนึ่งตัวละครแล้วระเบิดไปหนึ่งแสดงว่าโกเคสึแค่ part หนึ่งนะครับเพราะว่าสองตัวหน้าตายไปแล้ว ไม่มีลุ้นหรอกครับในตอนนี้แต่ก็ไม่แน่แล้วโกเคสึซัดมาอีกหนึ่งรอบปึ้ง จุก คือทีมผมต้องยืนให้เกินสอง turn น่ะถึงจะสู้ไหว แต่ดูจากรูปเกมแล้ว บอกลาพ่อแม่เจ้าซ่ายนุ่ม <laughs> ปึกปักปึกปักปึกปักอย่างน้อยขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ต้องข้ามก็ได้มั้งเดี๋ยวก็รู้ผลชนะแล้ว นี่ในรอบนี้เขาแต่เขาไม่มีในส่วนของไอ้นั้นนะเจนอสหรือว่ามีแต่ไม่ได้อยู่ในน่าจะไม่มีหรือเปล่าเออ แล้วเกวินผมโดน stun ไงแต่ไม่เป็นไรครับตัวหลักของผมจะเป็นเจนอสและเจนอสซัดเข้าไปในจังหวะนี้บุ้มเข้าไปอีกโอ้โห คือมันติดโล่หมดอะ <laughs> เจาะโล่เข้าไปบ้างดิเออปึ้งไม่ไม่แน่ไม่แน่ถ้าผมยืนถึง turn หน้านะ มีลุ้นนะมีลุ้นนะ turn นี้มีลุ้น เอาดีเอาดีแล้วตอมมิกเขาปาดมายังไม่ติดบทขยี้เอาติดไปแล้วไม่น่าทักเลยนะแล้วเกวินเขาได้เตะก่อนด้วยโอ้โหชิบหายหมดแล้ว อย่าเด้อโอ้โหโดน stun อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้ยติดโล่แต่ผมไม่ได้ออกไงอ๋อผมว่าถ้ามีตัวไม่ตัวไม่ย่อท้อผมอาจจะชนะเอ้ย โอ้ ก็ก็โทษทีนะครับชนะที่สองเฉยหรือว่าอันนี้ทีมเต็มหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าทีมเต็มหรือเปล่าแต่ชนะ มาต่อไปครับ คิง อะไรอะคิงรูแจ็คเหรอ อ่านผิดก็ขออภัย <laughs> ชื่อแปลกๆนะ เฮ้ยแต่เขาไม่มีในส่วนของโกเคสึนะมีลุ้นครับทีมนี้มีลุ้นอีกหนึ่งทีมนะ แล้วฝั่งผมได้เปิดก่อนด้วยไง บับบับเดี๋ยวตาต่อไปผมน่าจะเปลี่ยนเอาวัคซีนแมนออกละเออ ปึบเตะคืนกลับไปครับแล้วติด stun ไปถึงหนึ่งตัวละครแล้วติดบทขยี้ไปถึงสองตัวละครแล้วอีกาซานายซัดที่แถวล่างครับปุกปักปุกปักอีกาซานายเจนอสขึ้นไปยิงจาก passive ของอีกาซานายนะยี่สิบล้าน damage อ้าวแล้วไล่โจมตีฝ่ายฮีโร่รัวๆแล้วเจนอสซ้ำเข้าที่รูเดิมครับ แอบดูที่รูเดิม แล้วตายไปสามตัวละคร โลไม่ย่อท้อก็กัน damage ของเจนอสไม่ไหวไม่ไหวนะ นี่ซ้ำเข้าไปใน turn ของตัวเองอีกหนึ่งทีไป โอ้โห บอกลาพ่อแม่เจ้าสายหนุ่ม อืม ไปอีกหนึ่งครับผม เฮ้ย นี่เราชนะสองแล้วนะเนี่ย ต่อไปคนต่อไปครับปอนครับผม ปอนกู๊ดบอยนะ อดีต top เซิร์ฟ ตอนนี้มา ไม่มีโกเฮสึด้วยอย่างนี้มีลุ้นครับ แล้วฝั่งผมเป็นฝั่งที่เปิดก่อนด้วยนะ ถ้าไม่นับในส่วนของ passive อะตอมิกแล้วอะตอมิก เออเพลงดาบสามพันโลก อืมแล้วหวดคืนกลับไปครับไม่ติด stun นะ ไม่ไม่ติดบทขยี้ทำไมถึงไม่ติดไอ้รู้สึกว่าเมลมันกันบทขยี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออบับเข้าไปไปแล้วยี่สิบล้าน damage แล้วบึ้ม เดี๋ยวเดี๋ยวรอม้าตีก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆของงี้นี่ไงระเบิดไปหนึ่งทีแล้วไล่โจมตีของจากเอ่อกลยุทธ์ฮีโร่อีกนะ บอกได้เลยถ้ามีคิงเนี่ยมีลุ้นกว่านี้นะมีคิงอ่ะ แล้วดังไดคิโอมาแล้วครับสิบห้าล้าน damage แล้วตอมิกป่าซ้ำด้วยอาวุธสามดาวแปดสิบสี่ล้าน damage โอ้โหแล้วระเบิดล่วงไปสองตัวละคร ยังมีเมลซากะที่ยืนค้ำแถวหน้าไว้อยู่นะ มาขอซัดนี่ไงล้มไปอีกดิเอาดิ อันนี้ไล่ซัดตั้งแต่ top หนึ่งจนถึง top สิบห้าแล้วดูว่าผมจะชนะหรือเปล่าแล้วซุยริวต่อยกุนมาโอ้ย หายสองแล้วปาดมาอีกหนึ่งทีปาดเอาไว้เรียบร้อย ซุยริวได้ซ้ำอีกนะดังไดคีโอเปี้ยงเอาไว้โอ้เรียบร้อยครับ ไม่ไหวจริงนะกับซุยริวโคตรจะแรง ต่อไปเป็น เจ ดี นะครับโอ้ สี่สิบแปดล้าน ถ้ามีโกเคสึผมก็ต้องขออนุญาตข้ามเลยแล้วกันคิดว่าน่าจะไม่ไหวนะเออเดี๋ยวดูสัก turn แล้วกันเกวินผมเร็วกว่าด้วยนะเออ ส่วนใหญ่ผมว่าเกวินผมน่าจะเร็วเกือบเกือบ top top ละอ่ายังแพ้อยู่ไม่กี่คนเพราะว่าน่าจะติดในเรื่องของการ์ดอัพดาวอย่างเดียว ตอนนี้ได้ speed สามแถวมาแล้วแล้วเจนอซัดมาดีสามสิบล้าน damage มันมันยากว่ะผมว่าทีมที่มีโกเคสึตอนนี้ผมสู้ยากแล้วถ้ามีโกเคสึมีคิงอะไรอย่างเงี้ยสู้ยากจริงๆมันมีทั้ง damage มีทั้งในส่วนของเอ่อ โลอมตะอีก น่าจะขอกดข้ามเลยแล้วกันนี่ไงตามภาพครับผมเออเมื่อกี้คนที่เท่าไหร่ละ เจ ดี คนที่ห้านะเดี๋ยวต่อไป Capture นะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนในส่วนของตัวละครอย่างในในนั้นก่อน เอ่อวัคซีนแมนก่อนอย่างน้อยๆเอาตายเกิดมาสักหน่อยแล้วกันเออ ต่อมาก็ Capture นะโอ้โหโอ้โหไม่ได้ใส่ทีมเต็ม ถ้าทีมเต็มผมไม่น่าไหวนะ Capture เพราะว่าเขาตึงมากเอออันนี้คือสมาชิกในช่องผมนะอวยหน่อยเฮ้ย ต่อไปครับ ลุงยอดเหรอ ลุงยอด น่าจะอ่านถูกนะ ลุงยอด ลุงยุทธ ลุง น่าจะลุงยอดแหละ เออ มา ลุงยอด ไม่มีโกเคสึแล้ว โอ้โห เจวินเขาเร็วกว่าว่ะ จบละ มาดูกันครับ แล้วอะตอมิกปาดมาด้วยอาวุธสามดาวของเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ล้าน damage แล้วโคตรแรงอ่ะ ปาดธรรมดา เจวินเตะมาปากแถวล่าง กดขยี้ทับกันสองชั้น สองชั้นแล้ว พูดไปไม่ชัดเลย แล้วคิงบัฟมา ไม่น่าถึง turn ผมว่ะ ผมว่า <laughs> ปาดมาอีก สี่สิบ ล้าน damage แล้วซุยริวต่อยมาอีก สามสิบเอ็ด ล้าน damage แถวหลังผมตายไปแล้วนะหนึ่งตัว แถวหน้าวัคซีน เอ่อ ซอมบี้แมนลงไปคุยกับรางมะม่วงแล้วเจนอสสวนคืนกลับไปด้วยกลยุทธ์ครับผม ไม่เข้าอ่ะผมว่า คือด้วยความที่อะตอมิกได้ลด damage ไปเยอะแล้ว <laughs> ปบปับปุบปับปับ เจนอสขอยิงสักทีดิลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีรุ่น มีรุ่น มีรุ่นหรือเปล่า มีรุ่นหรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าลุ้นว่ะ เฮ้ย เหมือนว่าก็ติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะ ปึ้ม ตายไหม ลุ้นให้ซุยริวตายครับ ลุ้นให้ซุยริวตาย เอ้ย แล้วซัดไปอีกหนึ่งรอบ เป็นไง ซ้ำ นี่ไง ชนะ ถ้าอย่างนี้ชนะ หรือเปล่า เออเฮ้ย ชนะครับ โอทีตึงเกิน ตอนนี้เราชนะไปหนึ่งสอง แพ้ไปสามหรือเปล่า แพ้ไปสาม แพ้ไปสี่ละ โอเค คนต่อมาครับ พายเวทเหรอ พาวี เพอร์วี่ อ่านผิดก็ขออภัยนะ แล้วฝั่งผมเร็วกว่าเกือบทุกตัวละครเลยนะ น่าจะเน้นเป็นทีม เอ่อ เขาเรียกอะไร ช้าแต่ถึกมากหรือเปล่า แล้วเขาปาดมาก่อนในจังหวะนี้ แล้วผมเตะสวนคืนกลับไปเปี้ยงเข้าไป เตะ เอ่อ หู แล้วอีกาสานาย คือผมว่าผมน่าจะชนะว่ะ เฮ้ย นี่ไงซัดไปอีก สามสิบเอ็ด ล้าน damage คือถ้าทีมไหนที่ไม่มีโกเคสึอะ โอกาสที่ทีมผมจะกินอ่ะ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเขาไม่ได้เปิดก่อนอ่ะ ขนาดเปิดก่อนเมื่อกี้ยังเอาผมไม่ลงอ่ะ <laughs> ก็นี่ไง ปาดมาเป็นไงล่ะ สิบสาม ล้าน damage แล้วเจนอสเขาขึ้นยิงคืนกลับมาปุ๊บ อาวุธ ไม่ใช่อาวุธสามดาวด้วยนะ อึ้ง นี่ไง นี่ไง ระเบิดไม่ครบ ก็สยบ โอ้โห ไม่ไหว โอ้โห แพ้ น่าจะเป็นเพราะ buff ของคิงและเจนอสตามด้วยอะตอมิก โอเค คนต่อไปครับ แบดบอย อืม โอ้ แบดบอย แล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดพลังให้ดูด้วยนะว่าตอนนี้พลังของผมไปที่เท่าไหร่แล้ว ส่วนใครที่ได้ดูใน stream ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าพลังผมสุดที่เท่าไหร่ มา เตะคืนกลับไปครับ แต่เมลไม่น่าจะ stun ว่ะเมลก็น่าจะห้าดาวแล้ว แล้วนี้กาซานายซัดที่แถวกลางครับผมติดพิษไปถึงสองตัวละครแล้วเจนอสขึ้นซัดตามนะเปี่ยงเข้าไปสามสิบเจ็ดล้าน damage ติดไฟถึงหกตัวละครแล้วรอระเบิดหกตัวละครเลยนะ บึ้มแล้วขึ้นซัดไปอีกจากกลยุทธ์ไม่แรงนะแต่เน้นติดไฟ และตัวพี่ติดไฟไอไอ <laughs> แล้วเขาคืนกลับมาไง combo เฮลไฟและคิงนี่ไงระเบิดไปสิ ฝังสี่เงาเหล่าสี่พิษไป ตามด้วยเจนอสขึ้นซัดอีกโอ้โหอย่างนี้ก็ชนะชิวๆเลยดิ ไป คนต่อไปกันต่อครับผม มอสคิโต้เฮ้ยนี่ยุงเหรอ โอ้โหแล้วดูทีม <laughs> ทีมอย่างนี้ผมก็บอกได้เลยว่าผมสู้ไม่ได้นะเออ น่าจะสู้ไม่ไหวว่ะมี damage ด้วยแล้วก็มีไม่ย่อท้ออีก ความเร็วผมอาจจะชนะ แต่ความสัมพันธ์ยังคงเดิม <laughs> อะไรวะน่ะ <laughs> ไม่ได้สับจับไปกาเดียนแล้วไปอีกสี่สิบเก้าล้าน damage โอ้ยคือไม่มีโกเคสึมีร้องอ่ะทีมนี้อ่ะเออความเร็วไม่มีด้วยนะทีมนี้ โอ้โหมอสกิโตโกน่าน่าจะไปรอในส่วนของยุงแน่เลยชื่ออย่างนี้ เดี๋ยวตอนยุงมาเจนอสผมคงหายจากโลกนี้ไปแน่ ถ้าเขาถ้าถ้าไม่ทำ passive สองก็ยังเล่นได้อยู่นะผมว่า ปรับโอ้โหไม่ไหวจริงๆด้วยนะเออ ไม่ไหวไม่ไหวต่อมาก็เป็นในส่วนของ เจ ดี อีกหนึ่งคนเหรอน่าจะคนละคนกันหรือเปล่าแต่ก็ เจ ดี เหมือนกันนะคนแรก เจ ดี เอ็กซ์ คนนี้ เจ ดี เฉยๆแล้วมีโกเคสึอีกแล้วผมข้ามเลยแล้วกันอ่ะอ่ะอ้าว น่าน่าเอาชนะชนะอยู่ชนะอยู่ <laughs> ต่อมาก็เป็น Last Shadow อ่านผิดหรือเปล่าไม่รู้น่าจะถูกแล้วแหละเอ้ยทีมนี้ผมเคยเจอบ่อยชนะทีมเนี้ยเออ เดี๋ยวไปต่อเลยคนไหนที่ผมมั่นใจว่าชนะจะข้ามเลยนะเออแชมป์ แชมป์นี่ผมชนะบ้างแพ้บ้างแล้วแต่ตานะเออ ทีมแชมป์ส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของเอ่อ damage ล้วนๆแล้วก็ความแท้งนะ ซัดมาดีแถวบนแล้วไม่โดน stun สักตัวแต่ติดบทขยี้ไปถึงสองตัวละครแล้วดีกาซานายซัดไปที่แถวล่างคิงบอกเจ็บหน้าจังเลยครับแล้วเจนอสซัดเข้าไปที่โดยทีมหมู่ปึ้งเจ็ดสิบเก้าล้านเหรอเมื่อกี้นับผิดหรือเปล่าเจ็ดเก้าเจ็ดล้านเก้าแสนหรือเปล่าเออ ตุ่มระเบิดไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วขึ้นซัดอีกหนึ่งรอบจากกลยุทธ์ครับผมเก้าแสน damage แล้วเจนอสเขาซัดคืนกลับมาเพื่อทำให้คิงได้ buff กระหน่ำโจมตีอย่างอย่างอย่างเพราะยังเป็นในส่วนของกลยุทธ์เท่านั้นเอง นั่นแน่ เออตูมระเบิดไปหายไปสองหายไปสาม แต่เมลยังไม่นับนะเพราะเมลยังคงอยู่อยู่มันแค่นอนลงไปเฉยๆตูมหายไปสองเอายังไงครับถ้าจังหวะนี้ผมได้เปรียบแล้วนะเนี่ยเขาเหลือหนึ่งผมต้องฆ่าเจนอสให้ร่วงแล้วตุ้มเรียบร้อย ก็ขอโทษทีนะครับ แล้วลำดับที่สิบห้าปิดฉากเลยแล้วกัน โอเค สู้แค่สิบห้าลำดับพอนะ ส่วนใครที่ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ หรือใครที่โดนผมตบก็ขออนุญาตหน่อยแล้วนะกันนะ <laughs> เออ แอคหน่อย แอคหน่อย ผมว่าผมชนะว่ะทีมเนี้ย ปาดก่อนไม่มีผลเพราะความเร็วผมเหนือกว่า แล้วอีกาซานาย <laughs> แล้วปิดเกมนี้ซะ เจนอส ซึม ยังยังต้องรอต้องรอม้าก่อน ซึมไปหนึ่งรอบแล้วก็ขึ้นไล่โจมตีจากกลยุทธ์ปรับ รอเขาสวนคืนกลับมาแล้ว จังหวะนี้หมาต่อยรัวๆทัวร์ยกแก๊งแล้วเจนอสเขาสวนคืนกลับมานะครับผมเปี้ยงอาวุธสามดาวด้วยนะ เอาดีตูมระเบิดล่วงไปแล้วล่วงไปอีกสองล่วงไปอีกสามฝังสีเงาเหล่าสีปิด แล้วเจนอสยิงเพื่อปิดฉาก บุ้ม มาเดี๋ยวเรามาดูพลังที่แท้จริงของทีมผมเลยดีกว่า ทีมผมจะใส่เป็นในส่วนของวัคซีนแมนนะ ตอนนี้ก็คืออยู่ที่สามสิบสี่ล้าน แล้วพลังมันมาจากไหนอีกล่ะครับพี่ นี่เลยครับ ต้องถอดนะ คือต้องถอดเปลี่ยนใส่กลยุทธ์ผมเองก็ขี้เกียจเหมือนกัน แต่ก็ต้องทำนะ <laughs> โอเค นี่ไง แล้วเรากลับไปย้ายที่อันนี้ต่อ ปืบ แล้วก็แถวหน้าเป็นในส่วนของฮีโร่ก็ได้ครับ เพราะว่าไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส เป็น เอ่อ นี่เป็นดาบสองอัน แล้วก็มีสายเทคนิค สายต่อสู้ เทคนิคก็ต้องเปลี่ยนเป็นอันนี้ครับ โอ้โห ดูดี ดูดี เอา ดูดี ดูดี แล้วก็อันสุดท้ายอยู่ไหน สายอ่ะ เออ อันนี้ อันนี้ใส่เลนล่างแทน แล้วก็อันสุดท้ายนี่ครับ ครบแล้ว แล้วบัฟเข้ามาอีก โอ้โห สามสิบหกล้านแล้วนะ สามสิบหกล้านแล้วนะ วันนี้ยังไม่ได้พลัง ดันพลังสักเท่าไหร่นะ เออ เดี๋ยวเข้าไปดันสักนิดแล้วกัน
趣味でヒーロー。
นี่ดันจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แบบเห็นเวลด้านบนปะ ตอนนี้เวลสาม เวลสี่กันแล้วกดอัปเกรดตรงนี้แล้วก็กดเพิ่มขึ้นมา ตรงนี้จะไม่ได้เสียตังค์เสียอะไรนะ แต่จะเสียแค่ในส่วนของสมุด หรือไม่ก็เป็นน้ำยาอัพนะครับ ก็ขออนุญาตเลยแล้วกัน โอเครับของไปก่อน ประมาณนี้แล้วกันพลังในวันที่สองร้อยนะ ส่วนใครเล่นครบสองร้อยวันแล้วหรือมากกว่านั้นสามารถคอมเมนต์พลังกันได้นะ เออ พลังของผมตอนนี้ เฮ้ย พลังมันน้อยกว่าเดิมนี่ ผมไปใส่อะไรตรงไหนผิดหรือเปล่า เออ ใส่อะไรตรงไหนผิดหรือเปล่า อืมขอดูหน่อยดิ ตุ๊ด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  โอเคนี่นี่จะได้อีกแต่ไม่เป็นไรนิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวค่อยไปสลับสับเปลี่ยนแล้วกันไม่ใช่อะไรหรอกขี้เกียจเปลี่ยน <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนไม่ใช่อะไรหรอกเออ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายเจนอตผมก็ขึ้นเป็นลำดับที่เก้าแล้วนะเจอ